วันนี้เรา ย่าง อบไก่ฉลองปีใหม่ อยู่หลังบ้านกัน3 คนอีแปง เชฟปะแปง
เชฟปะแปง
แล้วก็เนี่ยพี่ต่อย โอเคไหมวันนี้อร่อยไหม
อร่อยครับ
บรรยากาศดีมากไง
โอ้สุดยอดเลย
เนี่ย เดี๋ยวบรรยากาศ นะ ฉลองปีใหม่ก่อนปีใหม่ก่อนเข้าดาว หลังบ้านเรา บรรยากาศดีอ่ะมา ดีมากเลย อร่อยเลยนี่ ตอนนี้เรามีสมาชิกมาเพิ่มเอาหมูตัวมันเริ่มมานึกว่าจะตัวเล็ก โอ้โห นี่มันเอาหมูยักษ์มาเลยนะอ่ะ แต่หมูหันนึกว่าหมูหันโอ้โห
ไปเปิดดูหน่อยหมูอ่ะไปเปิดดูให้
บรรยากาศเดี๋ยวเราย่างหมูไปเรื่อยหน้าอร่อยกันแน่นอน
ไม่ด้วยนะ
แน่นอนอร่อยแน่นอนอร่อยแน่นอนเชื่อเชฟ
พูดงั้น
วันนี้เตรียมฉลองปีใหม่อะไรนะ
แม่ก็มีตังค์แต่ให้ลูกไปอยู่ข้างถนนมันพูดไม่ได้
แต่ที่ใส่ไงดูไอเอสมันทำอะไรนอนบนโซฟา
ก็ถูกแล้วแม่มีตังค์ เป็นไรอ่ะ ที่ผิดพูดผิดเลย
มันนิสัยเสียไง
ดูดิคนรวยเข้าไปงั้นเลย
อ่ะถ้าเป็นหมาข้างถนนกินไหม
ก็มันหิวอ่ะ
โอ้ไม่ไหว นั่น ไอเอส
ลูกมาคนรูปหล่อมาแล้วหามาลูกมามาที่นี่
กินเยอะไก่
กินไก่เยอะเอส
ไก่เอาของญาตินะ
Happy New Year Happy New Year Happy New Year วันนี้มีไหมครับ อุ้ย อุ้ย วาย อ้าวแก้วแตก เอาแก้วใหม่แก้วใหม่ Happy New Year Happy New Year วันนี้ Happy New Year ครับโอ้ระเบิด พวกเรา Happy New Year โอ้ย มัวแต่ Happy New Year ลืมนั่นโอเคโอเค Happy New Year Happy New Year ครับ โอเค